สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับแอป C-Drive MyCar ครับเป็นแอปที่นะครับจะบอก การตรวจจับนะครับกล้องความเร็วบนท้องถนนนะครับทำให้เราเนี่ยหมดปัญหาในเรื่องของการขับรถบนถนนแล้วนะครับไม่รู้ว่าบริเวณจุดไหนนะครับที่มีกล้องตรวจจับความเร็วทำให้เราต้องโดนใบสั่งและไปเสียค่าใช้จ่ายในใบสั่งทำให้เราเสียเงินมากมายนะครับเพียงติดตั้งนะครับตัว โอ บี ดี นะครับคู่กับแอป C-Drive MyCar ตัวนี้นะครับก็จะหมดปัญหาในเรื่องของกล้องตรวจจับความเร็วไปได้เลยนะครับเพราะเราขับรถบนท้องถนนนะครับเราจะรู้ว่ากล้องนะครับบริเวณไหนที่อยู่บนท้องถนนบ้างนะครับทำให้เราเนี่ยครับตรวจจับ ความเร็วของรถนะครับชะลอรถ ได้นะครับและยังสามารถนะครับดูความร้อนอุณหภูมิหม้อน้ำความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์นะครับแรงดันแบตเตอรี่ของรถได้ด้วยนะครับและยังสามารถที่จะเตือนนะครับการแจ้งเตือนต่อประกันพรบนะครับที่จะหมดอายุให้เรารู้ล่วงหน้าด้วยนะครับใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับสำหรับโทรศัพท์นะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อนะครับติดต่อได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับติดตั้งแล้วนะครับหมดปัญหาเรื่องใบสั่งแน่นอนเพราะเราจะรู้นะครับว่าแต่ละถนนเส้นทางที่เราเดินทางไปนั้นนะครับต้องใช้ความเร็วของรถเท่าไหร่นะครับท่านใดสนใจทักมาได้นะครับสวัสดีครับ